สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ
มันลงนี่
มาค่ะมื้อนี้
คืนเฮาลงก่อน
พามาหาเห็ดปวกค่ะ กับคณะ ทีมงาน มานำกันสิบเอ็ดชีวิตเลยจ้าบัดนี้ มาค่ะนี่เด้อพี่น้องป่ายางเด้อจ้า
ผู้อย่างผู้
ป่ายาง
ไปใส่
ป่ายางเด้อเฮาสิได้บ่สิพอบ่มาลุ้นนำกันจ้าหาเห็ดปวกจ้า ไปแล้วไปแล้วถ่าก็น้อยน้อยถ่าเขาเนี่ยน้อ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 ยถ่าเนี่ย
ไม่เห็นน้ำมันจังดอก
ใส่ ใส่หน่อย
ตาย เนี่ย
นี่เด้ดอกหนึ่ง
ใจเอาแม่เออ
ให้ซะ เออให้ครูจ้าดีใจไรพี่น้องเอ้ยมันยังไงหน่อยได้แล้วดอกหนึ่งแล้ว
กูจะเด้อ
มาเด้อกวนเด้อกูได้แล้วดอกหนึ่ง
สามเว้ยแล้วว่าสามดอกแล้วว่าดอกเดียวอยู่น่ะ
โอ้ยได้แล้วค่ะ อืม
มันก็พอดูค่ะ
อืม
บอกกูเบิ่งกับตา
ได้อยู่ค่ะกระตาคู่เล็กจ้า
โอ้ย กับตาคู่เลยกูว่าเป็นตา
ได้แล้วจ้าพี่น้อง ได้เล็กได้แล้ว สวยมากจ้าโอ้ยได้แล้วจ้าพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่ขอบคุณเด้อขอบคุณสวรรค์อืมไปต่อค่ะไปไหนพี่น้องเบิ่งเบิ่งทางพุ่นเห็นหมดคนมืดคักเลยพี่น้องฝนก็ตกแห้งเพิ่นว่า กว่าจะได้แต่ละดอกปานงมเข็มในมหาสมุทรอโลดงมดอกเห็ดอยู่ในป่าใหญ่ป่ายางพาราไปพี่น้องมันบ่เห็นหุงค่อยเบิ่งยามที่เก็บได้เห็ดเนาะจ้าเนาะอ่าพี่น้องคะเป็นจังไดเนาะทีมงานได้หลายบ่ประมูลเบิ่งแน่อัปเดตแน่
ท่านไหนมีดอกโอ้ย
ตะกร้า
บ่ทันได้เห็นเห็ดดอก
รถหุ่น
เตอาปาน้อย
น้อยมีหยังดอก
ทีมงานเฮา โอ้ปุ่นดู
มีดอกเดียวนี่เธอเลยอยู่นี่
ไอ อันนี้ของยายน้อย <laughs> อัปเดตตะกร้าค่ะพี่น้องมามาปุ่นทีมงานเฮาคณะหาเห็ด
แล้วก็ทอมนอนเราเด้อ เด้อกับทอมกับนี้เอาอันกระตามันเงินป่านนี่ล่ะ
มาปลาไม้เด้อค่ะบัดนี้ เวลาตอนนี้สี่ทุ่ม
มีดแหลม
สี่ทุ่มกว่าเนาะ
สิข้ามไปป่าบักอาทิตย์บ่นี่
ไปไปลุยน้ำกันจ้า
ๆพี่กระตามึงอ่ะแม่นสิ
เกิดการล้มกันต้าแล้วพี่น้องเอ้ยไปกันเด้อบัดนี้เด้อยายเล็กจะพาไปหาเห็ดจ้า
เห็นกูได้อยู่เนาะ
ไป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 
ก็อยู่จังซี่
จ้าพี่น้องนี่ค่ะ ผลงานของเฮาค่ะ จากการไปไต้เห็ดเมื่อคืนนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยหายากหาซาหาหลายคนหลาย หายากคักจ้าเบิ่งแหน่ เบิ่ง เบิ่งค่ะ เห็ดล้างแล้วเด้อจ้านี่แต่ว่าก็ยังบ่สะอาด ค่ะปาดตีนเห็ดตีนหยังล่ะค่ะ มันเป็นดินแดงเนาะค่ะ มันเป็นเห็ดอยู่ในไอ้ ป่ายางพาราสวนยางพาราเพิ่นแหมจ้า ไปหาคนหลายหลาย ได้ผู้ละแกงจ้าพี่น้อง นี่แหละค่ะผลงานจากเมื่อคืนนี้ไป พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยบ้านหยังก่อ เลยอำเภอหนองกี่ไปได้ค่ะ บ้านดงบังบ้านดอนอาล่างอะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามที่รับชม ที่กดไลค์ให้ขอบคุณหลายๆจ้าขอให้ทุกคนปลอดภัยมีความสุขปลอดภัยจากโควิดทุกคนนะจ้าเด้อขอบคุณมากจ้าสวัสดีค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดปวกที่เราเก็บมาค่ะ ยายเล็กล้างแล้วก็ เอามาลวกค่ะพี่น้อง ลวกในน้ำร้อนร้อนๆเลยค่ะร้อนๆจัดเลย เสร็จแล้วปล่อยให้เย็นค่ะ ก็เอามาแพ็คไว้ค่ะ สิใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้กินอ่าที่เราบ่มีเห็ดแหมค่ะพี่น้องที่เห็ดบ่ออกแล้วแหม นี่ล่ะจ้า เมื่อคืนนี่ได้สองถุงจ้าพี่น้อง สิเก็บใส่ช่องฟรีซไว้ก็ได้จ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า